โดมโดม yes yes CBD โด CBD โดดีบดีบ โอ้ยนี่เชี่ยอะไรอีกเนี่ยแม่ง พวกที่ไม่ได้ทอเลตก็หายไปนานแล้วไม่ใช่
ก็จะรู้ไหมล่ะ
โอ้ย เสียใจ มันมาอีกแล้วกูเกลียดเสียงมัน
เออเอาเถอะน่าเอาเถอะน่า ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างมันก็เราจะอยู่ตรงนี้ตลอด กาลมั้งไม่รู้ดิ
โอ้ตลอดกาลเลยเหรอโอ้ย
โอ้ยกูล้อเลยไม่ได้อยู่ตลอดกาลหรอกเฉพาะถ้ามีคนมาช่วยเรา
มึงใครอ่ะ
เออไม่รู้
กูจะพูดหา นี่อู้ไร้สาระ
เอ้ยแต่ว่ากูไร้สาระก็กูก็ลืมเหมือนกันแล้วกูไม่ได้พูดตั้งหลายคลิป ที่เกี่ยวกับเมนส์กับ
เออเดี๋ยวชื่อรู้ แล้วพวก cameraman ไปไหน เออจำได้อีกคนนึงคาเมล่าทูไง
อ้าวคาเมล่าทูอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนของมัน เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะไอ้ชิคกี้พายหน้าโง่ บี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  อีลิออสเปน กูไม่เลือกเว้ยไอ้โง่กูรู้เว้ยเออ คือมันกูซื้อ ค้อนทองมา20 บาทนี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยให้มันล้มได้ CBD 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 Elite of Spain เนี่ย Elite of Spain เนี่ยอะไรไร้สาระไอ้บ้ากูรู้ว่ามีมนี้ทำอะไรได้ อ้าย งั้น ฉันคิดว่าน่าจะเร็วร้ายมากเดี๋ยว ขอดูดิ
เฮ้ยอย่ามันดูเป้าฉันนะ
เดี๋ยวเราจริงๆเรานั่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ แต่มันก็เสียงนะเว้ย
ก็ถูกแค่เราจะล้อเลียนเองทำไม
กูไม่เล่นด้วยชื่อมาเสียงกูเสียงมันก็เหลือ
เนี่ย
เออเดี๋ยวกูก๊อปเสียงบ้าง
เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยหวัดดี หวัดดีฉันชื่อว่าจอนนะ เฮ้ยเสียงกูไม่ได้แรมขนาดนั้นนะ ไอ้ป้าเอ้ย
อยู่
ฮะใครพูดปะ
ใครวะน่ะ อยู่ เฮ้อพวกแก ไอเด็กน้อยจะมาทะเลาะกันอะไรตอนนี้
เฮ้ย เราไม่ใช่เด็กแล้วนะอายุ29ด้วย
ใช่อายุ29เหมือนกัน
เฮ้ยไอพวกเด็กเว้นกูอายุ
1000
อุ้ยอายุเยอะจังหวัดดีครับไอ้แก่ อะไรของมันวะ
ไม่รู้ดิ น่าจะขี้โม้นะอายุอะคนบ้าอะไรอยู่ตั้งพันปีวะ
ไม่รู้ดิ เออแต่เพื่อนเราไปไหนหมดวะ
ไม่รู้สิ ไม่รู้อะ โอ้ย แต่ที่รู้อะไรอยู่ข้างหลังน่ะ อ๋อฉันมีน้ำว่าซีเพน อีดงซีเพนเลยว่าไรสาระ
เฮ้ย ตายซะ
เฮ้ เฮ้ฉันถูกส่งมาจากองค์กร แลช
หุบปากดิ เอาไอ้เหี้ยนี่ เอาไอ้ ซ่า เฮ้ ไอ้กระจอกเอ้ย
โอ้ไม่ได้โชว์เลยไอ้บ้า
ไม่เป็นไรหรอกหรือว่าอาจจะมีอีกตัวนึงก็ได้
I am alien I am alien บุมบันเดอ เอเลียนเอ็กของปลอมว่ะกระจอก เอเลียนเอ็ก โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะเว้ยไอ้ คนที่เล่นนิสัยบาป
ขวยกูตน นอนยิงมันเหมือนไอ้กู
ไอ้โง่
เฮ้ย เฮ้ยอะไรน่ะ ไอ้จิมมี่
อะไรอ่ะก็ใช้ปืนก็ได้ <gasps> เงินมัน
กระ
ก็ต้องอยู่ได้พูดมาดิ
แกจำฉันได้ไหม
จำอะไรวะไม่รู้จัก
ไม่เพื่อนแกอยู่ไหน ฉันได้รับพลังมาจากพระเจ้า ว้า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 
ปะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูไม่ได้รับความอื่น พระเจ้าช่วยด้วย
โอ้ยมาแล้ว มีอะไรเหรอ นี่พระเจ้าอะไรวะเนี่ยแม่งเทปหุบปากสแกแกไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอกไอ้โง่ไอ้หุ่นยนต์นิสัยไม่ดี อย่างนั้นเหรอพูดอย่างนี้ทำไมอ่ะมันทำร้ายจิตใจนะ
เฮ้ยทำให้เพื่อนกู เอาไปดิ
กูเดือดโง่
เฮ้ยไอ้พระเจ้านั่งไอ้พระเจ้าเทป ปัญญาอ่อนมึงตาย ไปดิ กดดิเอ้ากระสุนหมดชิบหายแล้ว
อย่างงั้นเหรอยาบุยเกียว
โอ้ย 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 ฉันเจ็บกูเจ็บเดี๋ยวพระเจ้าไปไหน
เฮ้อเป็นไปไม่ได้เอามาลอง RPG ที่มันโหดเกินไปอะ
จริงๆมึงน่าจะกากมากกว่านะ
ไม่เป็นไปไม่ได้
พลังแห่งสายฟ้าล้านโวลต์
แต่ฟ้าละโวเลย
สายฟ้าล้านโวลต์ เฮ้ย วันนี้หิวข้าวแฮะจะไปกินอะไรดี กินอะไรดีวะ เนี่ยบุเซ่เบอาบุเซ่บุเซ่อาจิเบดี้เวดี้เวเซน
ร้องเพลงทำไมวะ
โอ้ไปดีกว่า เฮ้ยนี่มันอะไรวะน่ะ เฮ้ยแกสู้ฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่ โง่อย่างนั้นเหรอ
ฉันลองเพลงให้แกดู
แอดยูแอดยูเจ็บอาดูเจ็บอาดูเจ็บอาเจ็บยาอาดูเจ็บยา
เพลงบ้าเลยปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนอย่างนั้นเหรอเพลงดังเลยนะ ไม่ดังหรอก แต่ว่าฉันไม่ดังด้วยซ้ำ ลองเพลงดู
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาหน้าจุงห้องหน้าจุงห้องหน้าจุงห้องอาจจะ พลังนี้ไม่ได้มาจากที่ฉันฝึกร้องเพลงมามากกว่า1 นาที
เดี๋ยว ไม่ใช่ว่า1 ปีเหรอ
เออนั่นแหละหนึ่ง
เออนั่นแหละ1 ปี
แกสู้ฉันไม่ได้หรอกงั้นดับให้แกดู
นั่นมันเพลงหรือว่าพูดมันพูดมั่วๆวะ
เฮ้ยขอร้องเพลงด้วยดิ
โอ้ได้เลยนายชื่อว่ากรีใช่ไหมไม่ฉันไม่ได้ชื่อว่ากรีชื่อว่า เกย์ไม่ใช่เกย์เฮียอะไร โอ้บดีไอ้เกย์ฮ่ามึงเป็นเกย์ กูว่าเกรดเกรด สีที่มันเป็นเกรดใช่ไหม ใช่ถูก นายลองเพลงให้ฉันดูดิโอ้ได้เลย โอ้ได้โอ้ได้สิไม่มีปัญหาโอ้ได้สิไม่มีปัญหา
จะเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสามบ้าบลา
แกหูกูแตกมา
แพ้มีชุดก็เชียร์ โอ้ชอบเลยเดี๋ยวฉันช่วยเอง เอ็น โคตรพอเลยเคย ปิดคลิปแล้วสินะ คลิป9 นาทีกว่าเลยเหรอ ก็ดีอยู่ ก็ช่วยกดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อให้ช่องเราถึง 300 sub อีกไม่นานใกล้จะถึง 300 sub แล้วขอ